สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญ
พอได้รับรางวัลนี้ก็ต้องขอบคุณทีมงาน ที่ทำงานร่วมเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนที่เวลาเราดำเนินการที่จะ คิดริเริ่มงานหลายๆเรื่องเนี่ย มีคนที่จะช่วยเราทำงานกันเป็นทีม ซึ่งผมเองก็ได้ต้องขอบคุณผู้บังคับบัญชาด้วย ที่ให้โอกาสได้ทำงานในส่วนนี้นะฮะเพราะท่านก็ได้สอนเราก็ชี้แจงชี้แนะต่างๆ ก็มีความภาคภูมิใจนะฮะที่ได้มีโอกาสได้รับรางวัลตรงนี้นะครับก็ตั้งใจว่า ในช่วงต่อๆไปก็จะทำงานให้เต็มที่มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะทุ่มเทเสียสละ แล้วก็จะดำเนินการตามความคิดและปณิธานที่ตั้งใจไว้นะฮะเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ อันนี้เป็นแนวคิดที่อยากจะทำต่อ แล้วก็คิดว่าการเป็นยิ่งได้รางวัลเยอะขึ้นเนี่ยเรายิ่งต้องทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ทำรักษาความตั้งใจรักษาปณิธานของเราเนี่ยให้ต่อเนื่องไปฮะ ผมยึดแค่คิดถึงประโยชน์ของคนส่วนใหญ่เป็นที่หนึ่ง ก็คิดถึงประโยชน์ของเราเป็นที่สองตาม คำสอนของพระบิดาที่ให้ไว้แค่นั้นเอง ถ้าเราคิดถึงประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ มาก่อน ไอ้อย่างอื่นๆเนี่ยของเรามาที่สองเนี่ย การทำหรือกิจการหรือกิจกรรมหรือว่าแผนงานราชการต่างๆเนี่ย ถ้าเราคิดถึงคนส่วนใหญ่เนี่ย ส่วนตัวเราเป็นที่สองเนี่ย ทุกอย่างราบรื่น ผมทำเรื่องของ เครือข่ายดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ฮะก็อันนี้เป็นกิจกรรมที่ผมได้ดำเนินการเริ่มต้นมานะฮะในต่างจังหวัดในจังหวัดในบุรีรัมย์ ก็เริ่มต้นเนื่องจากว่า สมัยก่อนเนี่ย การเข้าถึงบริการโรคนี้น้อยโรคหลอดเลือดสมองคือโรคอัมพาตอัมพฤกษ์ที่ทุกท่านเข้าใจฮะ ก็คือว่า มันเป็นโรคที่ปัจจุบันทันด่วน คือเป็นปุ๊บต้องมาหาหมอภายใน3ชั่วโมงหรือ 4.5 ชั่วโมง ถ้ามาทันเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ยาบางตัว ที่ทำให้เขาสามารถ กลับมาเหมือนเดิมได้ ทีนี้ โรงพยาบาลต้องมีความพร้อมในการรับคนไข้กลุ่มนี้ทันทีเป็นปุ๊บต้องมาถึงทันทีชาวบ้านต้องรู้มีระบบส่งต่อที่ดีถึงจะเข้าถึงยาตรงนี้ได้ อันนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราสร้างเครือข่ายในทีมงานในจังหวัด ในเจ้าหน้าที่ทุกระดับ มาถึงห้องฉุกเฉินเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ ER ที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยจะต้องทราบเลยคนนี้ต้องรีบด่วนต้องพาไปเอ็กซเรย์สมองต้องเจาะเลือดต้องทำอะไรทันทีทันใดให้เสร็จภายใน3ชั่วโมงแรก เพื่อที่จะให้ยาเข้าไป ตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำให้ ผู้ป่วยจำนวนมากเนี่ยได้เข้าถึงตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้นตอนนั้นนี่ก็เป็นที่แรกๆของประเทศ แล้วก็ทำให้ ผู้ป่วย มีโอกาสที่จะกลับคืนได้ค่อนข้างเยอะนะในแต่ละปี ปีหนึ่งก็มีคนไข้เป็นพันรายที่เข้าถึงบริการส่วนนี้ ก็มีความภูมิใจนะครับแล้วก็รู้สึกว่า ทีมงานทุกคนได้ช่วยกัน แล้วก็ถือว่าได้บุญกุศลค่อนข้างเยอะได้บุญค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้เรามีความปลาบปลื้มใจ ส่วนหนึ่งก็เราได้ปฏิบัติงานในฐานะที่เป็นหมอเป็นข้าราชการได้อย่างเต็มที่เพื่อที่ให้คนส่วนใหญ่เนี่ยได้เข้าถึงบริการแล้วก็ได้ประโยชน์ในส่วนนี้
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญ